สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ตอบคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ นะครับสมาชิกบางท่านก็บอกว่าให้เปิดคอร์สสอนเลยนะครับ ก็ ผมขอสอนผ่านคลิปแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสะดวกนะ ท่านมีคำถามอะไรท่านก็พิมพ์เข้ามานะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาตอบให้ นะครับ แต่ถ้าเรามาเปิดคอร์สสอนเนี่ยบางทีมันอาจจะ ยุ่งยากลำบากกันสักเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นว่าถ้าใครมีอะไรก็พิมพ์ถามไว้นะครับ แล้วผมก็จะมาตอบ นะครับ มันจะดูคล่องตัวกว่า นะครับ แล้วก็ มีเพื่อนๆขอ MBK นะครับ ถามถึง MBK เข้ามา จากนั้นเราก็มาดูกันสักหน่อยนะครับว่า MBK เป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก หน้านี้นะครับ หน้าราคาล่าสุด วันนี้วันที่สี่ธันวานะครับ สิบสามบาทสี่สิบตังค์ ก็ลงมา สามสิบ ตังค์นะครับ วันนี้ก็ แดง นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เทียบแล้วนะครับ พอเราดูราคา สิบสามบาทสี่สิบ ตังค์นะครับ ผมก็ไปดูหัวข้อข่าว ซึ่ง ในหัวข้อข่าวเนี่ยผมก็จะดู งบการเงินไตรมาสล่าสุด นะครับ งบล่าสุดไตรมาสที่สามที่ประกาศออกมานะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็แน่นอนครับไม่รอด เจอกระทบเต็มๆด้วยนะครับ ด้วยโควิด นะครับ MBK เนี่ยธุรกิจก็คือเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ธุรกิจหลักเขานะ แต่จริงๆเขาก็มีหลายตัวนะครับทำหลายอย่าง แต่เอาเป็นว่ากระทบนะครับโควิด นะครับทำให้งบออกมาติดลบนะครับ นี่ก็คือถือว่าเป็นจังหวะวิกฤตของหุ้นตัวนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ถามว่าถ้ามันไม่ใช่วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ พื้นฐานเป็นเท่าไหร่แล้วก็ต้องไปนั่งไล่ดูกันนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือได้รับผลกระทบจากโควิดเต็มๆตัวนี้ นะครับ ถ้าโควิดยืดเยื้อเนี่ยผมว่า MBK เนี่ยก็ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าติดลบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะทรุดไปเรื่อยๆ แต่ก็มีข่าวดีเรื่องวัคซีนนะครับ ก็หวังว่า โควิด นะครับจะจบได้ในเร็ววันนะครับ และที่เหลือก็เศรษฐกิจก็ฟื้นขึ้นมานะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ MBK เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ย พี อี ตอนนี้ สิบเจ็ด เท่า นะครับ ถามว่าแพงไหมก็ถือว่าสูงนะครับ สำหรับผมนะผมมองว่ามันก็ มันก็ยังแพงอยู่นะครับ สัก สิบห้า เท่า สิบ เท่าอย่างเนี้ยก็น่าจะดูดีกว่านะครับ แต่นี่ปันผลเองก็ถือว่าน่าสนใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ ในเกณฑ์ของผมเองนะ ผมอาจจะมองว่าเอ้ยปันผลมันได้นะครับ Price per book เองก็ถือว่า ก็โอเค นะครับ แต่ถ้าเทียบ พี อี ก็คืออาจจะยัง นะครับให้มันลดลงสักหน่อยนะครับ Market Cap ตอนนี้ก็คือ สองหมื่นสามพัน ล้าน นะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ นี่คือลักษณะธุรกิจเขา ทุนเจ้ามือหนึ่งบาทนะครับ ราคาพา ทีนี้มาดูเว็บไซต์เขาหน่อยนะครับ MBK นะครับ จากนั้นผมก็กดเข้าไปดูในธุรกิจของ MBK ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือธุรกิจของ MBK ก็คือมีศูนย์การค้า โรงแรม ท่องเที่ยวนะครับ กอล์ฟนะครับ อสังหา ธุรกิจอาหารนะครับ และอื่นๆนะครับ สินเชื่อนะครับ MBK ประกันชีวิตนะครับ นี่คือธุรกิจของ MBK ก็ถือว่าที่กระทบนะครับ ก็คือน่าจะเป็นโรงแรมนะ นะครับ ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นี่ก็คือโควิดช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเสียหาย ศูนย์การค้าเองก็ถือว่า คนก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับ เพราะนั้นก็เลยทำให้งบออกมาติดลบนะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยชั่วคราวนะ เดี๋ยวโควิด กลับมาปกติก็ น่าจะกลับมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าภาวะปกติเนี่ยหุ้นตัวนี้พื้นฐานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากปีห้าเก้า นะครับ ผมมาดูบรรทัดนี้เลยกำไรต่อหุ้นเลยนะครับ ที่ผมเน้นๆเลย นะครับ ก็มีทรุดลงไปบ้าง แล้วก็เติบโตขึ้นมานะครับ สองปีสุดท้ายปีหกหนึ่งกับปีหกสองนะ พื้นฐานถ้าให้ผมประเมินก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท นะครับ ยี่สิบเอ็ด บาท พอมาเจอโควิดปีนี้ก็ถือว่า ไตรมาสหลังๆเนี่ยเริ่มติดลบนะครับ แต่ว่ามันก็ทำไตรมาสแรกๆเนี่ยทำกำไรไว้บ้างก็เลยถือว่ายัง ยังคงดูดีอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับติดลบ นะครับ แต่ก็แย่นะ กำไรสุทธิจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เหลือ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า จากที่เป็นหุ้นที่ที่ดีนะครับ หุ้นที่ดีตัวหนึ่งเลย กลายมาเป็นหุ้นที่ ย่ำแย่นะครับ ในช่วงค่ำคืน แต่ถามว่าเดี๋ยวกลับมาปกติก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะหุ้นตัวนี้ถ้าพื้นฐานปกติเนี่ยผมให้ ยี่สิบเอ็ด บาท นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้า เกิดวิกฤตนะครับ ผมหารสองเลยกันจาก ยี่สิบเอ็ด บาทก็เหลือประมาณสัก สิบ สิบ กว่าบาท สิบเอ็ด บาทแล้วกันนะครับ นี่คือคิดแบบประเมินแบบ วิกฤตคร่าวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ผมว่า นะครับ แต่แถวสัก สิบ บาท สิบเอ็ด บาทนะครับ หรือแถวนี้เองก็น่าสนใจ นะครับ Market Cap สองหมื่นสามพัน ล้าน นะครับ ใกล้เคียงกับทุนแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่แพง นะครับ ต่ำกว่าสินทรัพย์นะครับ ใกล้ต่ำกว่าทุนแล้วนะครับ แต่ก็น่าเป็นห่วงที่ว่าหนึ่งทุนลดนะครับ ก็ ขึ้นกับว่าวิกฤตนี้จะยาวนานแค่ไหนนะครับถ้ามันยาวนานไปเยอะๆก็ทุนตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆก็อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมมองว่า มันก็มีธุรกิจอื่นประคองนะครับ เพราะหุ้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายสักทีเดียว นะครับผมมองว่าเป็นโอกาสซื้อนะ นะครับถ้าว่าภาวะปกติกลับมาเนี่ยผมให้ที่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อราคาแถวนี้ก็ต้องอดทนถือหน่อยนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพง ถ้าดูจากงบแล้วนะครับไม่แพง ผลตอบแทนก็โอเค นะครับราคานี้ก็ห้าบาทเออห้า ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าก็ถือโอเคนะครับแต่แถวนี้ นะครับ แล้วก็มาดู ข้อมูลล่าสุด Free Float นะครับ ดูดีนะครับจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าใหญ่ถือเยอะขึ้นนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ยัง โอเคอยู่นะครับในเชิง Free Float แล้วก็กำไรสะสม นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ หมื่น หมื่นห้าพันล้านอยู่นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ทีนี้มาดูเจาะลึกลงไปว่า และที่งบมาขาดทุนขาดทุนเพราะอะไรนะครับ จริงๆแล้วยอดขายเองก็ถือว่า ลดลงนะครับไม่มากนะ ต้นทุนเองก็ลดลงนะครับต้นทุนขายลดลง ยอดขายลดลงต้นทุนลดลงนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ถือว่าลดลง นะครับลดลง ทีนี้ จริงๆแล้ว อี บิท ดา เนี่ยครับก็ยังมีกำไรอยู่นะ นะครับแต่ก็ไปหักค่าเสื่อม นะครับหักค่าเสื่อม ซะเยอะเลยปีนี้นะครับสามงวดนี้ก็ถือว่าค่าเสื่อมจากที่นะครับปีก่อนโน้นก็คือไม่มีค่าเสื่อม ผมว่าปีนี้ก็หักค่าเสื่อมซะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้งบออกมานะครับดูย่ำแย่นะ นี่คือ เก้าเดือนนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยเก้าเดือน ก็เกือบขาดทุนนะครับแต่ก็เป็น ถ้าเรามองนี้ก็ถืออาจจะไม่ได้เลวร้ายนะครับเพราะว่ามันก็หักค่าเสื่อมเสีย นะครับ กำไรลดก็จากค่าเสื่อมนะครับโดยโดยภาพรวมนะโดยเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ แต่ก็รอดูไตรมาสถัดไปนะครับว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นราคาแถวนี้ก็ จริงๆถามว่าถ้าเราประเมินพื้นฐานจริงๆก็ ผมมองไว้ว่าอยู่แต่แถวหนึ่งบาทเลยทีเดียวนะครับ อาจจะสุดถึงขนาดนั้นนะ นะครับเพราะว่าคิดว่าไตรมาสต่อไปก็อาจจะขาดทุนอีกนะครับทำให้อาจจะ ตัวเลขตรงนี้กำไรต่อหุ้นเนี่ยอาจจะถดถอยลงไปอีกนะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววัคซีนมาแล้วก็เศรษฐกิจกลับมาเนี่ยนะครับผมมองว่ามันก็ เป้าเดิมก็คือจุดเดิมก็คือยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดย่ำแย่ของหุ้น MBK ทีนี้มาดูเรื่องของกราฟครับ มาดูเรื่องของจังหวะนะครับ ถามว่าแถวนี้ก็คือเป็นโซนซื้อนะ นะครับมันก็ลงมาเยอะจากยี่สิบกว่าบาทนะครับยี่สิบห้าบาทยี่สิบสี่บาทแถวนี้ยี่สิบสามบาทแถวนี้ ลงมาแถวนี้ก็ถือว่า indicator เองต่างก็ถือว่าเป็นอยู่ในโซนที่น่าสะสมนะครับเอาเป็นว่าใช้คำว่าน่าสะสมนะ เพราะฉะนั้นจุดที่น่าซื้อก็คือกราฟเดือนนะครับนี่คือจุดที่ผมใช้ประจำนะ จุดที่ผมจะเข้าก็คือหนึ่งกราฟเดือน นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ในโซน สามสิบตรงนี้นะครับ ชนขอบล่าง นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เองก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจ นี่คือถือว่าเป็นโซนซื้อโซนสะสมได้เลยนะครับ ส่วนจุดขายของผมก็คือ อาร์ เอส ไอ อยู่ด้านบนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็คือเป็นโซนขายนะครับ นี่ก็คือถ้าเรามองจากกราฟนะครับซึ่งเป็นกราฟเดือน แล้วก็ถ้ามอง จากจุดนี้ก็ถือว่าเป็นโซนซื้อนะครับนี่ก็คือ ถ้าเรามองด้วยกราฟนะครับ ในจังหวะของกราฟเดือน นะครับ เอาเป็นว่าหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าลงมา เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่กระทบ เต็มๆนะครับจากวิกฤตครั้งนี้ ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ มันอาจจะ ซึมไปอย่างนี้สักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลาย นะครับแล้วมันจะกลับมาก็คือพื้นฐานยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือหุ้น MBK แล้วก็ผมก็อยากฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นว่าช่องมีประโยชน์ นะครับก็สนับสนุนช่องกันเข้ามานะครับ โดยการสมัคร จ่ายรายเดือนนะครับ เป็นการสนับสนุนช่องนะครับท่านไหนที่มีกำลังก็ กดเข้ามานะครับ สมัครเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วผมก็จะมา ทำคลิปนะครับท่านก็สอบถามเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเป็นคลิปนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านขอมาปุ๊บผมก็จะจัดให้ท่านก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีใครสมัครสมาชิกผมก็จะมาตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ท่านไหนที่สมัครสมาชิกเข้ามา จ่ายรายเดือนเข้ามานะครับผมก็จะตอบให้ท่านก่อนนะครับ นี่ก็คือ ท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่เป็น สมาชิก วี ไอ พี นะครับ และผมก็จะเป็นที่ปรึกษาการลงทุนให้กับท่านนะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ